มาส่องส่องดูคนนอนนอนหลับเนี่ย นะอีกอีกอีกคนก็นอนนี่นอนไม่หนึ่งตื่นแล้วนะนะเพราะเมื่อเช้านี่เรามามาถึงนี่ตีสี่คนนั้นก็ไม่รู้นั่งคอยใคร อันนี้พ่อพ่อมาพ่อแม่น้องอามมานะคะนี่ หลับไปหนึ่งตื่น เพราะว่าถึงเมื่อเช้ามืดนิดประมาณตีสี่ได้แม่ อ่ะคุณญาติมาลุกมาสิลุกมา ลุกมาลุกมา มาลุกมาสิอยากรู้ว่าใครมา
โอ้มองไม่ค่อยเห็นเลย
เออเออมองมามองโอ้โหแสงสว่างโลกอย่างงี้ยังมองไม่เห็นเปิดไฟก็ไม่เห็น มันอะไรกันนี่เดินมาเดินมาใครมาเอ่ยน้องอามปลุกนอนหลับ
ซื้ออะไรมาให้
ใครมาลูกสวัสดีครับอืม หลับไปหนึ่งตื่นเมื่อเช้าถึงตีสี่กว่าแม่
โอ้ยัง
ถึงตีสี่กว่า
ยังบอกว่าเอ๊ะจะไปดูกันหรือเปล่า
ถึงตีสี่กว่า เพื่อให้เขานอนหน่อยนึงเพราะว่าเช้าก็ต้องปลุกมาเพราะเมื่อกี้ต้องกินข้าวเจ็ดโมงไงก็เลยบอกเดี๋ยวค่อยมานอนเล่นต่อตรงนี้เอา เอาเอาไปนี้กว่าจะเดินมาถึงย่านะย่าเขาหนีกลับแล้วแหละฝากคุณจะเดินมาถึงเขาอะเออ เออดูสิใครมาหา มามาดูสิ เออ กว่าจะมาถึงไม่ได้ญาติเขาบอกไม่รอแล้วญาติเขาหนีกลับบ้านแล้วล่ะ ดูเนี่ยให้เดินอย่างเงี้ยอมอมโคงเดี๋ยวดูไปเที่ยวนะเดินไว กินเร็ว เที่ยวเร็ว
ใครเนี่ยใคร
นี่ ใครใคร
ใคร
ใครสวัสดีค่ะ
ใส่ลุง
ถามซิว่าใคร
ใส่ลุงไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เออเอาแล้วใครล่ะ
ใครเนี่ย เป็นบุคคลหรือคนอื่นแล้วนะ
เออ
โอเค
เออโอเค
เดี๋ยววันนี้
เอาน้องอามดูซิแม่มีอะไรมามั่งไปลุกมาลูกมาเร็ว
วันนี้กินขนมกันนะ
เจอแม่แล้วยังไม่เจอพ่อเลยอ่ะ พ่ออยู่ไหนเอ่ย <laughs> หลับ หลับไปตื่นนั่นแหละ นอนเล่น มานะลองมาดู อ่าคุณพ่อ คุณพ่อสวัสดีค่ะนี่น้องอามนี่เขาจะรู้ของเขาเลยอ้าวไปดูซิ มาคุณต้อยมา มานายกต้อยมาลุกลุกมาเร็วเบอร์นี้เบอร์สามสิบนะไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะเบอร์สามสิบคนเนี้ย พรรคอะไรนะน้องอามมันลืมชื่อพรรคอะ พรรคอะไรนะเดี๋ยวก่อน นี่เขาจะคลุมผ้ามาดิบดีเลยนี่ เขาจะคลุมมาหมดเลยคลุมมาเรียบร้อยเลยนี่ แล้วก็นอนต่อเดี๋ยวก่อนสายก่อน แม่กลับก่อน อันนี้จากไหนนะแม่ จากไหนเนาะย่า จากไหนครับ
นามสกุลเดียวกับดาราเลย
เหรอนี่นิชาภาใช่ไหมคะคุณนิชาภา วงสวรรค์ อันอันว่าวงว่าแม่วงสวรรค์เนาะ
ใช่ค่ะ
คุณนิ คุณนิชาภาวงสวรรค์นะคะจากนครปฐมนะคะนี่ ช่วยขนมมาอีกแล้วช่วยขนมแม่น้องอามาแจก พี่ๆน้องๆเราที่นี่อีกแล้ววันนี้ได้อิ่มอีกแล้วขนมนะคะ ขนมขอขอบคุณด้วยนะคะคุณนิ ชาภาวงสวรรค์จากนครปฐมนะคะแม่ย่าขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านนะคะขอให้ คุณนิชาภากับคุณวงสวรรค์นะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ เอ่อพี่เอ่อนิชาภาด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราก็ได้กินอิ่มกันนะแม่เนาะที่สั่งของป้ารัตนาดีใจไหม
ค่ะ
ได้ได้ขนมกินอีกแล้ว
ค่ะ
ดีใจไหมคะ
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจไหมคะทั้งหมดเท่าไหร่อะแม่
เจ๊เป็นคนที่ ดีเลิศ
อ๋อป้าทั้งหมดสี่ร้อยอะค่ะเขาเอาขนมมาส่งป้าน่ะ ป้าโทรไปสั่งใช่ไหม
หนูไม่ได้โทรเลยนะ
อ้าว
ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวแม่ใช่ใช่บ้านหมอปลาหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ฮะ
ยายโทรไปสั่งใช่ไหม
ไม่เคยโทรสั่งใครเลย
อ้าว
สี่ร้อยบาทเองเนี่ย
แค่สี่ร้อยเองนะแม่
ไม่มีเลยค่ะ
แม่เขาบอกแค่สี่ร้อยเอง
มีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอ
เพราะชีวิต
อ้าว
จริงเราไม่ใช่อย่างนี้เลยนะเรารู้ตัวดี
อยู่ เหรออยู่ในเสื้อมั้งเปล่า
อ้าว
ไม่มีแล้ว
มีไหม
มีไหม
ไม่มี
มีไหมดูสิแม่รู้เลยว่าการเก็บเงินอยู่ตรงไหนเลยอ่ะ
มีอยู่ในเสื้อป่ะ
อย่าพูดอย่างนี้เราเราอะ
มีไม่ไม่มีไหมลุงแล้วมีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยเจ๊ไม่มี
อ๋อไม่มี
ถ้ามีหนูก็บอกแล้ว
เหรอโอ้โห แม่จิ๊บจิ๊บแค่สี่ร้อยเองแม่
สี่ร้อย
อะโธ่
ชีวิตจริงหนูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะพระพูดกับเราเยอะเลย
อืมพูดพูดว่าไงบ้างอะ
ค่ะ
เราเป็นคาทอลิกเนี่ย
เหรอ
อืม
บ้านตระกูลดีๆนั่นเลยศักนิรัตดาวัฒนาดานายมโนด
ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้ว
หรือว่าเหน็บเอาไว้ทุกที
นี่แหละ
วันวันวัน
ยายจะเหน็บเอาไว้ในนี้
ไม่มีเจ๊
ใช่ป่ะ นะ นมขนมค่ะ
ง่วงเมื่อเช้านี่ว่าไม่ใช่ไม่อยากจะปลุกไวหรอกแต่มันต้องปลุกไงเพราะต้องกินข้าวเจ็ดโมงไง
เจ๊เขาก็เป็นคนดีเจ๊เป็นคนดีหมด
ค่ะดีนะ
กินข้าวที่โรงอาหาร
อารู้เรื่อง
ค่ะ อืม
ง่วงตีสี่
เดี๋ยวกินน้ำเลยนะ
<laughs> ตีสี่เพราะเขาถ่ายทำมันเขาเอ่อรายการเขาตีห้าทุ่มอ่ะจะเสร็จปัจอะไรอ่ะแล้วก็กรุงเทพมันตรงนี้ไง
โอ้
ตีสี่เช้า
ไม่ได้นอนเลยนะ
เอ่อแถวลาดพร้าว บ้านเอ่อพี่มดดำ
โอ้ไปนู่นเลย
ที่บ้านเขาเลยใช่เขาจะมีสตูดิโอ้บ้านเขาทำใหญ่อุ้ย
โอ
ใหญ่โตเลยแหละเขาทำสร้างใหม่
ดีนะคุณหมอก็ยัง
ทำสตูดิโอทำอะไรเรียบนั่นเลยอ่ะ
เอาป้ารัตนาไปด้วยน้องอามไปด้วย
ไปหมดทั้งคู่เขานี่แหละ
อืม ไปยาก็ไปด้วย
ไปหมดเอาไปด้วย
เจ๊นี่นึกถึงเราอย่างนี้เรายินดีมากๆเลยนะ
ค่ะเจ๊เข้าใจดีเนาะ
โอ้โห
ใจดี
ใจดีป่ะ
ปากหวานอีกแล้ว
เป็นคนดีในชีวิตจริงอย่างนี้แล้วเรา
เออปากหวานอีกแล้วไปเดี๋ยวช่วยยกหนมนะ
เราเสนอต้น
ถ้าไม่เป็นคนดีเขาก็คงไม่เลี้ยงป้าหรอกเนาะ
นะป้าช่วยหนมไว้ไว้
เราเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดชีวิต
ช่วยหนมไปไว้ที่ร้านก่อนเย็นนี้ได้หนมกินอีกแล้ว
ค่ะ
ชีวิตจริงบ้านหนูนะ
ไป น้องอามยกไปลูกไปไว้ที่ร้านเลย
อยู่ในบ้านเต็มเลย
ค่ะเขารักยายนะ
ไป เอ้ยพ่อไปไปลงนู่นดีกว่าเออดีกว่าอีกลงหน้าตึกดีกว่าเนาะ
ยก ยกไปเลยไหม
ดูแล นอนไปตื่นแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรกินข้าวอีกแล้วนอนต่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้นอนต่อเปิดพัดลมให้นอนเล่นต่อง่วงไงเพราะว่า
ได้นอนพักผ่อนนะ
ใช่ให้เขานอนสักหน่อย
เจ๊เป็นคนดีมาก
นะคะคนดี
เดี๋ยวย่าต้องรอข้าวอีกพอโซสั่งข้าววันนี้ เอฟ ซี ก็มาสั่งข้าวไง
ไม่รักทิ้งเลย
อืมก็เลยสั่งให้เขาเลย
ไม่เดี๋ยวเข้ามาส่งหรือว่าอะไร
ข้าวข้าวสาร
อ๋อ
ข้าวสารพอดีเขามาช่วยข้าวข้าวสาร
เขาสั่งมาให้
ใช่
อื
ให้เราโทรสั่งให้ไงครับเดี๋ยวเขาก็เอามาลง
ม ดีนะ รถรถข้าวมาส่ง
ข้าวสาร ข้าวสารอีกห้ากระสอบ
อืม
ลืมถามพี่เขาก็กลับเขากลับพรุ่งนี้ด้วยเขากลับพรุ่งนี้ด้วยไง ช่วยข้าวสารห้ากระสอบ
น้ำน้ำน้องอาหมดยัง
ยังยังแม่ยังไว้ในร้านอ่ะ
ค่ะ
ให้เขาหยิบเอา
แล้วมา
ไป น้องอามไปช่วยพ่อขนลง
ขนขนมลงกัน
อืม ไปป้าเถิบเร็ว
จ้า
ป้าไปนั่งรอหน้าตึกก่อนไปเดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า เจ๊ยินดีกับหนูมากหนูไม่ลืมเด็ดขาด
ใช่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปกับกับหลานแต่ป้าไปนั่งหน้าตึก ไป
เดิน
ไปไปไปกับแม่เดี๋ยวให้เนาะให้หลานเอาลง
<laughs> ดีกับหนู
ที่ร้าน
จะสวดให้จริงๆในชีวิต
ไป เออไป
หนูเป็นบ้าน
เป็นไร
ที่รู้เรื่องหมด
อืมอืม
ขายของเต็มบ้านเลยนะ
เออขายของเต็มบ้านไป
เจ๊จุกวาสนา
นั่งรอหลานก่อน เดี๋ยวหลานไปลงที่ร้าน
เจ๊จ้ะ
ไป
เจ๊ยินดีกับหนูนะ
จ้า
ใครอย่ามาว่าเจ๊ให้หนูยินนะ
จ้า น้องอามไม่ช่วยแม่พ่อยกออกลงอะลูกขนม
จริงๆนะ
ลงในร้านอะลงลงอยู่ในร้านเดี๋ยวป้าจะเดินไปดูก่อน
จ้ะ
เอาป้าขึ้นไปถอนเท้าแล้วขึ้นไปนั่งบน
โอเคโอเค อืม
ถอดเท้าสิ
ถอดรองเท้านี่ไงถอดโอเค
เออก้าวขา
จ้ะจ้ะ
ก้าวเออมองมั่งเอ้า
นี่ โอเค โอ้ยจะลม
เอาเอาเอาป้าเดินมันคนไม่มีเรี่ยวมีแรงอ่ะดูดิ
อืมอืม
เอาเร็วๆสิป้า มานั่งเลย
อืม
นี่นั่ง
จ้ะจ้ะ อืม
เออนั่งรอเขาตรงนี้เดี๋ยวย่าเอาไปลงขนมก่อนนะ
จ้า